อยากจะลบเพื่อนออกจากไลน์เรา เพื่อนที่เราลบจะรู้ไหมว่าเราลบเขาออกจากไลน์แล้วแชทเก่าๆที่เราคุยกันไว้จะหายไหมเพื่อนที่เราลบจะยังส่งข้อความมาหาเรา หรือว่าโทรมาหาเราได้หรือไม่ มาดูคลิปนี้กันครับ ครับก็สำหรับวิธีการลบเพื่อนในไลน์นะครับ อันดับแรกเลยให้เราเข้าไปที่ Line นะครับ และกดไปที่หน้าหลักตรงนี้นะครับ จากนั้นกดไปที่เพื่อนนะครับ ตรงนี้เลย และหาเพื่อนนะครับที่เราต้องการจะลบไลน์เลย ถ้าผมจะลบคนนี้นะครับ ก็กดค้างไว้ไปที่เพื่อนที่เราต้องการจะลบเลย จากนั้นนะครับกดลบตรงนี้เลย และกดลบอีกทีนะครับ โอเค และนี่ก็คือวิธีการลบเพื่อนในไลน์นะครับ เพื่อนที่เราลบนะครับ เขาจะรู้ไหมว่าเราลบเขาออกจากไลน์แล้วนะครับ ก็ปรากฏว่าเขาจะไม่รู้นะครับว่าเราได้ลบเขาออกจากไลน์ไปแล้วในลักษณะนี้เลย แล้วข้อความเก่าๆที่เราเคยคุยกันไว้กับเพื่อนที่เราลบไปนะครับ จะหายไหม ก็ปรากฏว่านะครับ ตัวนี้เลยข้อความจะไม่หายนะครับ ข้อความจะยังอยู่เหมือนเดิม แต่การแสดงผลนะครับ จะไม่เหมือนเดิมแล้ว และเพื่อนนะครับที่เราได้ลบไลน์ไปแล้ว เขาจะโทรหาเราหรือว่าจะส่งข้อความหาเราได้หรือไม่นะครับ ก็เขานะครับจะยังพิมพ์และส่งข้อความหาเราได้นะครับ แต่ข้อความที่เขาพิมพ์นั้นจะมาไม่ถึงเรานะครับก็ประมาณนี้เนาะสำหรับวิธีการลบเพื่อนในไลน์นะครับ หากเพื่อนๆนะครับมีคำถามเพิ่มเติมตรงจุดไหน สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ เพื่อมาสอบถามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ